สวัสดีครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Visutanant นะครับ แล้วพบกันอีกครั้งครับกับปุ๊บปั๊บจับมารีวิวคลิปนี้นะครับ เห็นบอสแต่งตัวเหมือนกำลังจะไปทะเลแบบนี้นะครับ เพราะว่าสิ่งที่บอสจะหยิบนำมารีวิวในวันนี้ครับทุกคนมันเป็นเทียนหอมที่ดู look แล้ว summer summer ฮะแบรนด์ที่กำลังพูดถึงอยู่นี้นั้น นั่นก็คือเจ้าสิ่งนี้ครับ อันนี้เป็นถุงฮะยังไม่ใช่เดี๋ยวขออนุญาตหยิบแป๊บหนึ่งนะครับความปุบปับของเรานะฮะและเทียนหอมที่บอสจะหยิบมารีวิวในวันนี้นะครับทุกคนเป็นของแบรนด์ที่ชื่อว่า Sunny Life ครับทุกคนเขาเป็นแบรนด์สัญชาติออสเตรเลียครับจริงๆแล้วเขาก็ไม่ใช่แบรนด์เทียนหอมซะทีเดียวนะครับทุกคนเดี๋ยวบอสขอเล่าถึงแบรนด์คร่าวๆแล้วกันนะครับ Sunny Life นะครับเขาเป็น Summer Lifestyle Brand นะครับสัญชาติออสเตรเลียบอกเข้าไปดูในเว็บไซต์เขาเขาขายของแบบ summer เลยครับทุกคนก็คือแบบพวกเสื้อผ้าอุปกรณ์ว่ายน้ำอุปกรณ์ทะเลเล่นสระว่ายน้ำต่างๆ ก็คือมีหมดเลยนะครับส่วนเทียนหอมเนี่ยเป็นหนึ่งในองค์ประกอบของแบรนด์เขาละกันนะครับทีนี้คอลเลกชันที่บอสหยิบมาเนี่ยเอาจริงบอสไม่ชัวร์นะว่ามันเป็นคอลเลกชัน summer หรือเปล่า แต่เท่าที่เราดูสีสันเนี่ยเรารู้สึกว่าเออมันน่าจะเป็น summer เนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเทียนหอมของแบรนด์ Sunny Life นะครับทุกคนเขามีเยอะมากๆมีหลายกลิ่นหลายแบบเลยนะครับแต่ว่าแบบที่หยิบมาพูดในวันนี้คือมันจึ้งจริงๆครับทุกคนแพ็กเกจมันจึ้งมากนะครับก่อนจะมา unbox ให้ดูนะครับว่าเจ้าสิ่งนี้นะครับด้านในมันจึ้งขนาดไหนนะครับเดี๋ยวขอเล่าก่อนนะครับว่าบอสไปรู้จักได้ยังไงแล้วได้มาได้ยังไงนะครับคือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับบอสก็เข้าออฟฟิศนะครับทุกคนทีนี้ระหว่างที่เรากำลังเดินทางเนาะอยู่บนรถไฟฟ้าเราก็รู้สึกว่าเบื่อหน่ายเหลือเกินนะครับก็เลยหยิบเอาโทรศัพท์นะครับมาไถทวิตเตอร์เล่นนะครับปรากฏว่าบอสก็ไปเห็นโพสต์หนึ่งนะครับของคุณน้ำเนาะ The Details of Today นะครับเขาโพสต์เกี่ยวกับเรื่องของเทียนหอมแบรนด์หนึ่งซึ่งบอสดูภาพแล้วแบบเฮ้ยมันสวยมากๆอ่ะแล้วเขาก็บอกว่าเออเขาได้มาจากไหนนะครับซึ่งสถานที่ที่เขาได้มาเนี่ยมันอยู่ใกล้ที่ทำงานเรามากๆนะครับดังนั้นวันนั้นตอนพักเที่ยงบอสก็เลยบึ่งตัวไปนะครับสุดท้ายก็เลยได้มาทั้งหมด 3 กลิ่นนะครับทุกคนคือกล่องข้างนอกเนี่ยอาจจะดูเรียบๆธรรมดาแต่สีสันมันก็น่ารักเลยเนาะมันเป็นพาสเทลนะครับแต่บอสจะบอกให้ว่าข้างในนั้นสวยมากแล้วเป็นเทียนที่บอสบอกก่อนเลยนะ บอกตั้งแต่ตอนนี้เลยว่าบอสไม่ชอบสักกลิ่นนะครับคือจะบอกว่าไม่ชอบเลยก็ไม่ได้เนาะมันไม่ตรงจริตละกันนะครับเพราะว่าโทนกลิ่นทั้งหมด 3 กลิ่นที่บอสเลือกมาเนี่ยมันเป็น fruity หมดเลยนะครับดังนั้นมันอาจจะไม่ใช่จริตบอสแต่ว่าใช้จุดได้ไหมใช้จุดได้แหละแต่อาจจะไม่ได้แบบใช้บ่อยนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูแล้วกันนะครับว่าด้านในเป็นยังไงเนาะแล้วแต่ละกลิ่นเป็นยังไงเดี๋ยวรีวิวให้ดูกันแบบสดๆเลย เริ่มจาก 2 อันเล็กก่อนละกันนะเดี๋ยวค่อยมาดูอันใหญ่ว่าทำไมบอสถึงเลือกอันใหญ่เป็นกลิ่นนี้นะครับเอากล่องไหนก็ดีเลือกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะเอาสีชมพูแล้วกันเล่นทำไมเล่นอยู่คนเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่กล่องสีชมพูแล้วกันนะครับนี่นะครับชื่อกลิ่นเขาก็มีเขียนตั้งแต่หน้ากล่องแล้วแหละเนาะว่ามันเป็นกลิ่นอะไร และด้านในคืออันนี้อันเล็กนะทุกคนดูสีดิดูความจึ้งไหมล่ะกลิ่นนี้นะครับเป็นกลิ่นที่ชื่อว่า Fig and Plum นะครับมันมีความเป็น gradient คือแพ็กเกจของคอลเลกชันเนี่ยทั้ง 3 กลิ่นเนี่ยจะเป็นสีแบบ gradient แบบนี้หมดเลยเนาะแต่ว่าสีมันจะต่างกันนะครับนี่แหละความสวยงามที่เราซื้อมา ซึ่งอันนี้เนื้อเทียนก็จะเป็นสีขาวธรรมดาแหละครับทุกคนแต่ว่าเธอดูแก้วมันสิอ่ะให้ดูอีกรอบนะครับสวยมาก อันนี้จะเป็นไซส์เล็กนะครับนี่ด้านบนเขาก็จะมีตัวกันเหงื่อของเทียนมาให้นะครับเนื้อเทียนก็จะเป็นสีขาวธรรมดาเป็น one wick candle จริงๆเขาจะมีไซส์จิ๋วกว่านี้นะครับทุกคนแต่ว่าอันนั้นนะเขาจะขายเป็นเหมือน box set เนาะก็คือ 1 กล่องเนี่ยจะได้ทั้งหมด 3 กลิ่นเลย ซึ่งมันน่าจะเป็นคอลเลกชันเดียวกันนะครับเพราะว่าทั้ง 3 กลิ่นนี้อย่างที่บอกไปว่าแก้วมันจะเป็นลักษณะนี้หมดเลยโอเคกลิ่นแรกผ่านไปเดี๋ยวแกะทั้งหมดก่อนละกันเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยมารีวิวเรื่องกลิ่นทีเดียวนะครับกล่องต่อมาฮะทุกคน คือมันแบบน่ารักมากนะครับ อันนี้สีภายนอกเป็นพีชนะครับ เป็นสีแบบส้มๆเหมือนอ่อนเนาะ ด้านในก็คือความสวยงามนะจุดนี้ จริงๆอันนี้เป็น gradient เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นเหมือนม่วงเหลือบชมพู พอมันดูผ่านๆเนี่ยมันดูเป็นเหมือนสีเดียวกันนะครับ แต่มันก็สวยอ่ะ อ่ะสองกลิ่นละ ทุกคนดูสีดิคือน่ารักไม่ไหวอ่ะ อันนี้จะเป็นกลิ่นที่ชื่อว่า Pear and Ginger นะครับ และนี่ครับทุกคนกล่องสีเขียวของเรานะครับเหตุผลที่บอสซื้ออันใหญ่มา เดี๋ยวให้ดูสีครับว่ามันเป็นยังไง อันนี้บอสลองจุดไปแล้วเนาะ เพราะว่าบอส test first burn ไปแล้วนะครับ ในส่วนของความตื่นเต้นนี้นั้น เธอดูสีสิ อันนี้จะเป็นม่วงเหลือบเขียวๆฟ้าๆนะครับ คือตอนแรกที่เลือกเนี่ยบอสลังเลระหว่าง 2 กลิ่นนี้นะครับสองสีนี้คืออันนี้มันเป็นม่วงกับเขียวอมฟ้าใช่ไหมเหมือน turquoise มั้ง อันนี้จะเป็นน้ำเงินกับม่วงชมพูนะครับบอสก็แบบอันไหนดีวะ แต่สุดท้ายก็เลือกอันนี้มาเป็นอันใหญ่ เออ มันน่ารักดีนะครับ นี่นะครับทุกคนก็ได้มาทั้งหมด 3 อันนะครับ ซึ่งสีสันน่ารักมาก อย่างที่บอกไปตอนต้นนะว่าบอสซื้อเพราะแพ็กเกจจริงๆนะครับ ดังนั้นกลิ่นเนี่ยอาจจะไม่ใช่จริตบอส แต่ว่าถ้าใครเป็นคนชอบกลิ่นเนี่ย fruity เนี่ยบอสคิดว่าน่าจะชอบ อ่ะเดี๋ยวรีวิวเรื่องของกลิ่นเลยแล้วกันนะครับ เริ่มจากอันใหญ่สุดเลยนะครับ เพราะอันนี้จุดไปแล้วเนาะ กลิ่นนี้นะครับชื่อว่า passion fruit กับ coconut นะครับ อันเนี้ยตอนบอสดมอ่ะบอสรู้สึกว่าได้กลิ่น passion fruit ชัดมากก็คือเสาวรสเนาะ แต่ลูกเสาวรสที่บอสได้กลิ่นเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเสาวรสที่สุกจัดๆแต่คุณยังไม่ได้ผ่าเปลือกมันออกอ่ะ ถ้าใครเคยมีเสาวรสค้างตู้เย็นไว้ คุณจะรู้ว่ากลิ่นมันจะชัดมากคือกลิ่นมันฉุนมาก แต่ว่ามันฉุนแบบหอมนะมันเป็นผลไม้ที่มีความ fruity จริงๆอ่ะคือเปรี้ยวอมหวานนะครับกลิ่นมันจะเป็นแบบนั้นเลยมันเป็นอารมณ์เหมือนเสาวรสช้ำๆในความรู้สึกบอสเนาะส่วน coconut เนี่ยบอสรู้สึกว่ากลิ่นมันเป็นเหมือนแบบมะพร้าวที่เขาใส่ตามพวกเครื่องสำอางอะไรเงี้ยมันมีความเป็นมะพร้าวสังเคราะห์นิดๆนะครับแล้วก็มีความเปรี้ยวอมหวานของเสาวรสเนาะกลิ่นนี้มันก็เลยค่อนข้างจะสำหรับบอสอะบอสรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยเวียนหัวที่สุด <laughs> เออนี่พูดตรงๆนะคือไอ้สองกลิ่นอะบอสยังรู้สึกว่าโอเคกว่ากลิ่นเนี้ยแต่ว่าที่ซื้อไซส์ใหญ่เพราะอย่างที่บอกเลยครับว่า packaging ล้วนๆนะครับถ้าให้นึกเป็นภาพแบบเร็วๆนะบอสรู้สึกถึง moment ที่คุณกำลังจะวิ่งลงทะเลอะเออมันมีความสนุกมันมีความตื่นเต้น มันมีความสัมผัสได้ถึงบรรยากาศของการปลดปล่อย ถ้าผู้หญิงก็ใส่บิกินี่เนาะถ้าผู้ชายก็ใส่เป็นกางเกงว่ายน้ำแล้วกันนะครับสีสดใสเลยกำลังจะวิ่งลงทะเลนะครับคุณกำลังแบบสนุกสนานนะเออเหมือนเล่นกันสนุกสนานกับเพื่อนๆนะครับกลิ่นเนี่ยมันมีความ fruity ก็จริงแต่บอสนึกถึงบรรยากาศของทะเลที่สดใสแดดจัดๆสีสันสดๆ เออ ประมาณนั้นนะครับ อันนี้เป็นการนึกภาพแบบเร็วๆนะทุกคน กลิ่นเนี่ยอย่างที่บอกเลยมันมีความนัวมากในความรู้สึกบอสเนาะ มันเป็นความหอมหวานเปรี้ยวช้ำๆบวกกับกลิ่นของมะพร้าวที่มีความสังเคราะห์นิดๆนะครับสำหรับกลิ่นที่ชื่อว่า Passion Fruit and Coconut นะครับ กลิ่นต่อมานะครับทุกคนเป็นกลิ่นที่แพ็กเกจสวยอีกแล้วนะครับ เป็นสีฟ้าอมม่วงอมชมพูนะครับไม่รู้อมอะไรบ้างนะฮะ สวยมากนะครับ กลิ่นนี้มีชื่อว่า Fig and Plum นะครับ กลิ่นนี้นะครับถ้าเทียบกันทั้ง 3 กลิ่นเนี่ยบอสรู้สึกว่าบอสโอเคกับกลิ่นนี้ที่สุดเนาะ เพราะว่ามันมีความเปรี้ยวหอมของกลิ่นบ๊วยอะครับกลิ่นลูกพลัมเนาะดมไปสักพักเนี่ยบอสกลับรู้สึกถึงความเป็นผลไม้หมักๆอะส่วนตัว fig เนี่ยเอาจริงบอสไม่ได้รู้สึกชัดขนาดนั้น แต่ว่ามันเหมือนมาเจือกลิ่นมันเลยไม่แรงมากนะครับมันเลยมีความเป็นผลไม้ fruity ที่ไม่ได้แบบออกเปรี้ยวนัวๆแบบที่บอสไม่ชอบนะครับกลิ่นนี้บอสก็เลยโอเคที่สุดครับถ้านึกเป็นภาพนะครับ Fig and Plum เนี่ยบอสนึกถึงเปลริมทะเลเออคือทั้ง3กลิ่นเนี่ยบอสนึกถึงทะเลหมดแล้วแต่ว่าเหตุผลที่อันนี้เป็นเปลริมทะเลเพราะว่าบอสกลับรู้สึกถึงความแบบลมพัดผ่านเร็วๆแรงๆอะไรเงี้ยแล้วคุณแบบเออนั่งเล่นนอนเล่นอยู่ที่เปลผูกกับต้นมะพร้าวมันเป็นบรรยากาศของความ Relax ที่ไม่ต้องกระตือรือร้นอ่ะคืออยู่เฉยๆก็ relax ไม่ต้องแบบวิ่งลงทะเลเหมือนกลิ่นเมื่อกี้คือกลิ่น passion fruit and coconut อ่ะมันยังมีความ active แต่กลิ่นเนี่ยบอสรู้สึกว่ามันมีความขี้เกียจของมันเองอ่ะอันนี้แบบเร็วๆนะครับก็สำหรับกลิ่นที่ชื่อว่า Fig and Plum นะครับกลิ่นสุดท้ายนะครับมีความจึ้งเหมือนกันนะครับสีสวยมากนะครับชื่อกลิ่นว่า Pear and Ginger นะครับดมแล้วได้กลิ่นแพรชัดมากนะครับมันเป็นความหอมหวานหวานของลูกแพรที่มีความจืดอ่ะคือลูกแพรเนี่ยมันจะมีความจืดเปรี้ยวๆหวานๆนะครับส่วนตัว ginger เนี่ยเอาจริงไม่ค่อยรู้สึกนะแต่บอสคิดว่ามันน่าจะทำให้เอฟเฟกของกลิ่นเนี่ยมีความผสมกันได้ดีขึ้น คือมันขับตัวกลิ่นของแพรให้ออกมาไม่หวานเลี่ยน แล้วก็ไม่ได้ออกโดดไปทาง fruity จ๋าขนาดนั้น แต่ว่าถ้าเทียบกันเนี่ยบอสก็ยังชอบกลิ่นนี้มากกว่านะครับถ้าให้นึกเป็นภาพเนี่ยบอสรู้สึกถึงร้านขายผลไม้ริมทะเล <laughs> อย่างที่บอกเนาะสามกลิ่นนี้เราไปทะเลหมดนะฮะมันอาจจะเป็นซุ้มเล็กๆที่คุณเพิ่งวิ่งขึ้นมาจากทะเลแล้วมาซื้อผลไม้กินอะไรเงี้ยมันมีความสดชื่นมันมีความฉ่ำน้ำมันนึกคำอยู่ว่ามันควรจะใช้คำว่าอะไรนะครับมันมีความหอมเปรี้ยวจืดฉ่ำน้ำสำหรับกลิ่นที่ชื่อว่า Pear and Ginger นะครับ First Burn เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเทียนของแบรนด์นี้นะครับเขาใช้เป็นน่าจะเป็น Coconut Wax นะครับทีนี้ตอนจุดเนี่ยเอาจริงนะบอลรู้สึกว่าเนื้อเทียนไม่ได้แข็งขนาดนั้นนะครับแต่ว่าด้วยความที่ไม่แน่ใจเนาะว่าคอนเทนเนอร์มันกว้างไปหรือเปล่า แล้วพอมันเป็น two wicks candle อ่ะทุกคนมันก็เลยกลายเป็นเหมือนหลุมอยู่ตลอดเวลาบอสเริ่มจุดตอนประมาณ9โมงแล้วไปดับตอนประมาณ4โมงเย็นนะครับมันก็ยังเป็นหลุมอยู่อย่างนั้นนะครับก็เลยเอาไอตัว wick dipper บอสเนี่ยเขี่ยตรงขอบมันออกเนาะก็คือตอนเขี่ยเนี่ยรู้สึกว่าเนื้อเทียนเนี่ยมันนิ่มแล้วก็คือความร้อนเนี่ยมันกระจายไปถึงแหละแต่บอสรู้สึกว่าน่าจะต้องรอนานกว่านั้นอีกสักระยะหนึ่งมันถึงจะละลายทั่วทั้งหน้าเทียนนะครับดังนั้นถ้าซื้อไปก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการจุดนิดนึงนะครับแต่ว่าบอสคิดว่าเนาะถ้าสมมติเนื้อเทียนมันลงไประดับหนึ่งแล้วเนี่ยตัวแก้วมันมีพื้นที่ให้ระอุความร้อนมากขึ้นเนี่ยมันก็จะละลายเร็วขึ้นนะครับอันนี้ไม่ได้พูดมั่วๆเนาะเพราะว่าที่บ้านบอสมี Yankee Candle แล้วบอสเคยลงใน story ไปแล้วว่ามันละลายช้ามากแต่ทีเนี้ยพอมันละลายลึกลงไประดับหนึ่งแล้วอะทุกคนด้วยความที่พอแก้วมันสูงเนาะมันเลยเหมือนแบบมีป้องปราการให้ไฟมันระอุมากขึ้นนะครับมันก็ละลายเร็วขึ้นนะครับอันนี้ก็น่าจะช่วยได้เหมือนกันแล้วตัวที่เป็น coconut wax เนี่ยบอสรู้สึกว่าไม่ได้แข็งเลยนะครับไม่ได้แข็งขนาดนั้นนะครับแต่ก็จะไม่ได้นิ่มเท่าไขถั่วเหลืองเนาะดังนั้นอันนี้คือ first burn นะครับส่วนเรื่องของกลิ่นนะครับทุกคนกลิ่นกระจายตัวดีมากบอสรู้สึกว่ามันคือ standard เดียวกับ Bath and Body Works เลยอ่ะอันนี้คุณน้ำ The Details of Today เขาก็บอกมาเนาะมันเหมือน Bath and Body Works ในเวอร์ชันที่แพ็กเกจสวยบอสก็เห็นด้วยเพราะว่ารู้สึกว่ากลิ่นชัดเจนดีจุดแล้วกระจายทั่วบ้านมาก ซึ่งเวียนหัวมากเพราะอันนี้เราไม่ชอบไงแต่ถามว่าจะใช้จนหมดไหมก็จะใช้จนหมดแต่ว่าเวลาและโอกาสในการจุดเนี่ยบอสอาจจะจุดในวันฝนตก หรือว่าจุดในวันที่อากาศเย็นๆนะครับพอกลิ่น fruity เข้ามาเนี่ยมันก็จะทำให้บอสไม่เวียนหัวขนาดนั้นนะครับส่วนอีก 2 กลิ่นก็อย่างที่บอกไปตามรีวิวเลยครับว่ามันก็มีทั้งกลิ่นที่เราโอเค แล้วก็อาจจะชอบแต่ไม่มากแล้วกันนะครับแต่ว่าที่ชอบที่สุดก็คือแพ็กเกจอันน่ารักของเขา ทีนี้เรามาว่ากันเรื่องของราคานะครับทุกคนไซส์นี้นะครับ110 ml นะครับหรือประมาณ 110 กรัมนะครับจุดได้ 30 ชั่วโมง ราคาอยู่ที่ 490 บาทนะครับและไซส์ใหญ่ของเรานะครับไซส์ใหญ่นี้ขนาดอยู่ที่ 375มิลลิลิตรนะครับหรือว่า 375 กรัมนั่นแหละจุดได้ประมาณ 70 ชั่วโมงนะครับเป็น 2 wicks candle ราคาอยู่ที่ 1,160 บาท ซื้อได้ที่ไหนซื้อได้ที่ร้าน Another Story นะครับ มีอยู่ที่ M Quartier นะชั้น 4 หรือถ้าใครไม่สะดวกเข้าไปที่หน้าร้านนะครับ ก็ลองเข้าไปดูที่ Instagram ของทางร้านก็ได้นะครับ Another Story Bangkok นะครับ รู้สึกเขาจะมี Line Official Account ด้วยนะครับ @anotherstory นะครับ ANOTHER แล้วก็ STORY นะครับ ก็ลองสอบถามดูเผื่อสั่งซื้อได้เนาะน่ารักมากครับทุกคนแพ็กเกจนะครับ กล่องก็สวยแล้ว ด้านในก็จึ้งยิ่งกว่านะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับปุบปับจับมารีวิวในคลิปนี้นะครับ ถ้าทุกคนชื่นชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเพจ Facebook กด subscribe กดกระดิ่งใน YouTube Channel แล้วก็ฝาก follow Instagram Twitter TikTok Clubhouse ของบอสด้วยนะครับ ชื่อเหมือนกันเลย Visutanant Visutanant นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปกันนะ bye.